เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แบบมาอยู่กับผม เอ็ม ซี คนดีคนเดิมวันนี้มาอยู่กับ map map อะไรครับผม ฮัลโหล
ตัดผม
เออ map ตัดผมนะชิวๆ
เถื่อน
ไปไปเล่นกันดีกว่า
เข้าเกมแล้ว
เฮ้ยเข้ามาหน้านี้เลยเหรอ
ยีด
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเรามีกรรไกรด้วยมึง
เยส ทองคำ เฮ้ยแบตเตอเลี่ยน
นี่แบตเตอรี่ยนเอ้ยเดี๋ยวนะมันเขียนว่ากรรไกร What the fuck
Welcome อ่าอ่านไม่ทัน because อ่าใครใครใครแปลออกก็แปลไปกูโง่อังกฤษโอเค โอเคเราจะทำงานเป็นเวลาสี่วัน
อ่าทำงานไปก่อนสี่วัน
โอเคตรงนี้ครับประตูอะไร อ๋อ อ๋อที่ที่ทำความสะอาดโอเคโอเคประตูทางออก โอเคเราสำรวจเราต้องสำรวจก่อนเว้ย
เฮ้ยอะไรมีทองด้วย
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมเปิดนะ เราต้องทำอะไร
เอาลูกค้ามา
quest นี่ไงตัดผมกด
ตัดผมให้ลูกค้าดิ
E ครับผม
ถือแบตเตอรี่ยน ตัดถือแบตเตอรี่ยนด้วยครับ
แฮม แฮมสเตอร์ถือแบตเตอรี่
<chuckles> อุ้ยโอ้โหพี่หล่อมากครับ
เป็นไงเป็นโคตรน่ารักเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่ลูกค้าหายตัว
<chuckles> เฮ้ยเขาบอกว่า
ข่าวฆาตกร
หายไม่มีคนหายไป ในเมืองนี้
ข่าข่าวฆาตกร The Killer
ซึ่งมันหลุดออกไป
มึงมึงต้องอ่านแล้วล่ะกู อังกฤษล้วนเลยว่ะกูอ่านไม่ค่อยออก
กูอ่านไม่ทันจ้า
อืม เอาไงลูกค้า
ลูกค้าไหม ไม่รู้
ลูกค้ามีไหม สวัสดีครับ
มีมี
สวัสดีครับ มีใครอยากตัดผมไหมครับไม่มีใครตัดผมหรอกไอ้เหี้ยมึงดู ร้านปิดแล้วเห็นไหม
แต่แต่บ้านน่ารักเขียนว่าแต่มันเขียนว่าโอเพน
ร้านปิดแล้ว ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเขียนว่า open ฮะ
นี่ลูกค้ามาอุ้ย เฮ้ยไม่ใช่เจ๊กเอ้ยเอ้ยนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
มึงมาได้ไงร้านร้านก็ปิดแล้ว
โว้ วโว้วโว้ว
<laughs>
เบบีเบบีเบบีโอ้เนี่ยแฮมสเตอร์ตัดให้ อุ้ย
พอดีขาอ่อนเฮ้ย
อุ้ย
เยสหล่อเหลาเอาการพี่พี่ครับหล่อมากครับพี่พี่ชอย
ทำไมตัดนี้เอาไม่ได้
อ๋อเฮ้ย
ไม่บอกว่ากูตัดผมผิดแล้ว
มึงมึงจะหายตัวแบบนี้ไม่ได้แล้วประตูมีพี่ พี่ไม่ก็เก่งเกิน เข้ามาอีกละ
ลูกค้ามาแล้ว
กูได้ยินเสียงเข้ามานี่ไง
ไหน เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึง
เฮ้ยมึง
มึงมึง
เดี๋ยวกูตัดให้เองเดี๋ยวกูตัดให้เอง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสาสวมฮูดตัดผมเหรอ
มึงคนนี้เป็นฆาตกรไม่ได้ตาแดงพี่เป็นโรคฉี่หนูปะครับ
เออ
อุ้ย
ตัดไม่ได้เหรอ
มันให้โกนหนวดเหรอ ให้โกนหนวดเหรอ มึง
ตัดผมโกนหนวด ไอ้เหี้ยโล้น ไอ้โล้น
ไม่
เฮ้ยเหี้ยตาตาแดงเลยมึงฆาตกรเปล่า
มึงหยาบคาย
เฮ้ยมึง
ฟัน
ไอ้เหี้ยมึงส่องดูกระจกดิ
โหมึนมึน
มึงลองส่องกันเลย อนาคตมึงอะ
อื เจ้านายไม่มีแขกมีลูกค้าคนพิเศษมาเหรอ
ไอ้สไปเดอร์แมน ไมโมโรเลส นายเหรอ
ทำไมทำไมปากเขาเป็นงั้น
ถ้าเออทำไมเป็นเลือดวะ แล้วมึงเอาตูดบังกูตัดผมทำไมน้อง
มันแบบ
น้องหลบน้องหลบน้องหลบมองไม่เห็นอยากเห็นหน้า
เฮล
น้องอย่าตูดบังน้อง
เฮล หูเอาเอาฮะ
อ่าอ่าฮะฮะ
เออยังไม่ทันดูเลย
ไอ้เหี้ย
พี่เขา
เฮ้ย
พี่พี่ฮะ
เสียงอะไร
อะไรอ่ะ ทำไมพื้นมันสกปรกอย่างเงี้ย
นั่นข้างหลังร้าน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 ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำรั่ว
อีวะ
อ๋อ
เราต้องเอาไม้ถูอะ ใช่ปะ
แล้ว เออนี่ไม้ดูดซ่วมแล้วประตูก็ไม่เปิดแล้วกูดูดยังไงเนี่ยดูดเข้ากำแพงเหรอเขามีแต่ร้องเข้ากำแพงนี่ดูดเข้ากำแพง
เฮ้ยมีคนเข้ามา
สวัสดีครับครับผมกำลังไปครับคุณลูกค้ารอกรุณารอสักครู่นะครับ
โอ้ อะเราะอะเราะ อะเราะปะเนี่ย
เออสวัสดีพี่ เขาจะรีบไปละหมาดไหม
อ่าเดี๋ยวแฮมสเตอร์ตัดให้นะครับพี่เดี๋ยวแฮมสเตอร์ปิดปิดตัดให้ ว้าวเราเราเลย
<laughs> ไอ้
อ่ะ
มึงจะหายตัวทุกตัวไม่ได้ไอ้สัตว์
หมด นะเดี๋ยวนะคือ
เฮ้ย
คือเฮ้ย เฮ้ยพวกปั่นไฟเรา
เกิดอะไรขึ้น
มีปัญหาเหรอ พวกปั่นไฟ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไงวะอ๋อ
เอ้ยไอแอร์แอร์มีปัญหา
เยส มีแลมบงแลมโบกินี่อันนี้ใครเนี่ย
แฮมสเตอร์ซ่อม
นี่ใครเนี่ยพี่นี่แลมโบกินี่โคตรรวยอ่ะเอารูปมาติด
เฮ้ยสตีฟปะเนี่ย
โอเค
สตีฟปะเนี่ย
แอร์ปกติแล้วโอ้โหจู่ๆก็มืด เข้าสู่เฟสที่สอง
อ๋อ
น่าจะวันที่สองแล้ว
ทำไม
เฮ้ย
ทำได้ดีวันที่สอง
อาร์ พีจี
เดี๋ยวนะฝนตกขนาด
โอ้โหอาร์ พี จียิงแม่งเลยไอ้น้อง
ฝนตก ฝนตกขนาดนี้ใครยังจะมาตัดผมอีกอ่ะ
เฮ้ยนี่มัน โคนาอิซุมา ว่าตัดผมฟรีไงมึงมันก็เลยนี่มันก็เลยเข้ามาเยอะ
ตอนนี้น่าจะมีคนสำคัญมาและดูพื้นเนี่ยเรายังไม่ได้กวาดยังไม่ได้ถูเลยโอ้ตายห่า ไหนคนสำคัญนะ
กูมีเนี่ย กูมีไม้ถูไม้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 
โอ้ย เฮ้ยคนสำคัญเฮ้ย
<laughs> ไม้ไม้อะตัว
เฮ้ย
ใคร
ท่าน ท่านโอบามา
โอบามา โอบามาใครวะไอ้เหี้ยโอบามานี่คือใครอ่ะ
ประธานาธิบดีไง
ของประเทศอะไรวะ
พี่เรียนประวัติศาสตร์ได้ยังไง
เฮ้ยไอ้
โอ้ย
ล้นเลย
ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ไม่นะฉันจะไม่กลับมาอีก อ่ะ ตั้งแต่
มึงทำอะไรไปมึงทำอะไรเขามึงมึงไปโกนหัวเขาทำไมมึงไปโกนหัวเขาทำไมฮะมึงไปโกนหัวเขาทำไม
ตั้งแต่ ไม่ใช่
มึง
ก็เขาบอกเขา
เขาจะเซ้งร้านเราไอ้เหี้ยมึงไปมึงไปไอ้นี่หัวเขาไอ้สัตว์
เขา เขาบอกว่าเอาทรงเทสดีเราก็ตัดทรงเทสดีให้เขาแล้วอะ
มึงตัดโลนให้เขามึงนี่มันเร็วจริงน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อืม
เฮ้ย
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 อะไรวะ
อะไรวะ คุณ ยู เฮ้ยคนที่เราตัดผมให้
ไอ้คนที่ตัดผมให้เนี่ย พี่ จุบจุบจุบว่ะจุบ
คุณคือใคร
ฉันคือแฮมสเตอร์
ไออะไรวะกูแปลไม่ออกแล้ว
อุ้ยมันดูดอ่ะ อุ้ยมึงโอ้โหชักโครกสกปรกมาก
โอ้ยเฮ้ย มึงมาแบบ มาแบบ Doctor Strange เลยใช้
นี่คะดูห้องน้ำพี่พี่ได้ค่ะห้องน้ำไหม
ไล่คาถา ละพร้อมปกป้องน้องเสมอ
อย่าแบตเตอรี่
เดี๋ยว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 มึงกูเจอญาติมึงว่ะกูเจอญาติมึง
ฮะ
มึงลองมองที่รูป
ฮะ
กูเจอมึงอะ
เออ
ลองมองที่รูปนี้กูเจอมึงด้วย
ทำไมจะเยี่ยมฉัน อย่าเข้ามานะ
แล้วคำว่านี่
ชิงชงชิง
เอาไม้เอาไม้ไปล็อกเอาไม้ไปล็อก
อะไรวะ
ไป เราต้องเอาไม้ไปปิดประตูไว้แน่เลย มึงไปข้างหน้ากูไปข้างหลัง
มาตรงไหน
มึงไปข้างหน้ากูไปข้างหลัง
มันไม่ไม่บอก
เห็นไหมมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหมกูอัจฉริยะเดาถูกเสมอ
อุ้ย
โอเคเรียบร้อย
ตกใจ
ไม่แล้วถ้า แล้วถ้ามันมาจากทางอื่นด้วย
แล้วเราจะเอาไง
มันมันทุบกระเออ
เออ
ถ้ามันทุบกระจกเข้ามาเราออกไง
เอาไม้กวาดไล่ตีปุ้ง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 
ประเด็นคือ เออ เรามีไม้กวาดทำไมเราไม่ลุมตีมันวะ ที่ถือตีแม่ง
แบตเตอรี่มีว่าตัว
นี่มีปืนมีปืนบอมอยู่อย่างงี้ยิงแม่งเลย
เนี่ยถ้ามันมาอีกเอาแบตเตอรี่ไถ เอาแบตเตอรี่โกนหัวมาอีกแล้ว
ไป เราต้องทำอะไร แล้วกลับไปที่ห้อง โอเค โอเค
ลูกค้าคงไม่มาอีกอะ
มาที่รถ Lamborghini เหรอ ทำไมอ่ะอ้ามึงโดนตัดกู ปืน
เฮ้ยเฮ้ยแฮมสเตอร์เฮ้ย
เชี่ย อืมกูถือปืนแล้ว มึงเข้ามา มึงมา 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 มึงมา
ฟรีไฟ ตื้อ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  ตรวจสอบกล้อง
งัดหัว ยิงงัดหัว
เดี๋ยวตรวจสอบกล้อง
ยิงงัดหัว
เฮ้ย มันมารอที่กล้องแล้วอ่ะเราต้องลุมยิงเลย เฮ้ยพี่แขนพี่บัง
เช็คเช็คกล้องเช็คกล้อง เช็คกล้อง โอเค นั่นยังไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไม่มีกลัวไอ้มีปรึ้น
โอ๊ย
เฮ้ย
ไฟดับอีกแล้ว สิบเก้า แปด เจ็ด
มันจะมา
หก
ทางไหน
ปิดประตูละ
มาทางไหนดูข้างหน้า
ไม่รู้ ชุด killer ฆาตกรยิงฆาตกร มันมาจากไหนเมื่อข้างหลัง
เฮ้ย
อ้าว ตายแล้วเหรอ อ้าจบแค่เนี้ย จบแค่เนี้ย
แฮมสเตอร์ยิงรัวเกิน
ไอ้ที่เกมปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ย มึงมันโผล่อะยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมึงตายแล้วเกมปัญญาอ่อนไอ้น้อง